เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลม กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp อยู่ใต้ description box นะคะ สำหรับ part คนโสดธาตุลม สถานการณ์ความรักคนโสดเป็นยังไง สองดาบ สิบดาบ เก้าไม้เท้า The Fool The Star ช่วงคาบเกี่ยวของการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนหน้าไพ่จะเป็นคนโสดที่เพิ่งจบความสัมพันธ์หมาดๆ เพิ่งจบแบบไม่เกิน หนึ่งเดือน เร็วสุดหนึ่งอาทิตย์นะคะ เร็วสุดสามวันประมาณนั้น เร็วมากแบบเพิ่ง เพิ่งเกิดขึ้น อืม แล้วก็รู้สึกว่าจากหน้าไพ่มัน มันมีการจะต้องพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่งกับคนคนนั้นน่ะ แต่มันเป็นการพูดคุยเจรจาที่เรารับไม่ได้ ตัวคุณอาจจะรับไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบมันไม่โอเคมากๆ แล้วก็มีการปิดกั้น อาจจะมีการบล็อกเกิดขึ้น แต่เป็นการบล็อกที่คุณรู้สึกว่าบล็อกหรือปิดกั้นตรงเนี้ย ที่คุณรู้สึกว่าโอเคมันจบแล้วคุณต้องปล่อย มันคือจุดที่แบบพอแล้วจริงๆ มันจะเป็นการรับรู้เรื่องราวหรือว่าการสื่อสารตรงเนี้ย จบแล้วปล่อย แล้วคุณก็ปล่อยจริงๆ แล้วคุณก็จะออกไปเฉิดฉายกับตัวเอง คุณอาจจะมีการอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ดูดีขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะ บางคนอาจจะไปคลินิกนะคะ เปลี่ยนทรงผมนะคะ กลับมาดูแลเยียวยาใจตัวเอง ทั้งข้างในและภายนอกด้วยนะคะ อาจจะทั้งในเรื่องของพลังงานด้วยนั่นเองนะคะ แต่คนใหม่ๆยังไม่เด่นนะ ยังไม่เด่น คุณจะ shine bright like a diamond ในช่วงของ แปดถึงสิบ นะคะ ในไตรมาสนี้ แปดถึงสิบ คุณจะโล่งขึ้น คุณจะสบายใจขึ้น แล้วคุณก็จะเฉิดฉาย ออกมาเฉิดฉายเลย ทีนี้ คนที่เป็นคู่กรณี สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง อืม สามถ้วย คิงดาบ สิบเหรียญ หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญ ไนท์เหรียญ แล้วก็แปดถ้วย Energy จะสลับกันนะ หมายถึงว่าตอนที่คุณดิ่ง เขาขึ้น ตอนที่คุณขึ้น คุณขึ้นเนี่ย เขาดิ่ง อืม จะเป็นอย่างนั้น หน้าไพ่เขาก็ดูแบบชิลมาก ก็แล้วแต่เขามองมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่อง entertain สำหรับเขาด้วยซ้ำ ทั้งๆที่มันเป็นความเสียใจของคุณ มันเป็นความทุกข์ของคุณ เขามั่น อะ ถ้าพูดตรงๆตามหน้าไพ่นะ ตาม energy หน้าไพ่ของเขาคือเขาค่อนข้างเป็นคนมั่น มั่นในตัวเองมากๆนะคะ มั่นในตัวเองมากๆ แล้วคิดว่าแบบ โอ๊ย ไม่มีเธอเดี๋ยวฉันก็ไปชายไบท์แล้วก็ไดมอนด์ ฉันก็ไปแบบว่าลันลาของฉัน อะไรเงี้ย ไปลันลาไป เดี๋ยวก็มีคนเข้ามา เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาถูกใจในความสวยความหล่อของเขา อะไรเงี้ย อืม นะคะ ถามว่ามีไหม ก็มีค่ะ มีก็จริง แต่มันก็เป็นความสุขชั่วคราว เป็นความแฮปปี้ดีต่อใจแบบชั่วคราวนะคะ แล้วมองว่าเขาจะได้รับรู้ด้วยนะคะ ว่าโอเค เฮ้ย คุณปล่อยจริงว่ะ คุณปล่อยจริง คุณไปเฉิดฉายจริง แล้วในวันนั้นน่ะ แอบรู้สึกเหมือนโดนเทไงไม่รู้ รู้สึกว่าโอเค เหมือนโดนเทแล้วจริงๆ บวกกับว่าไอ้ความสุขชั่วคราวของเขาอ่ะ ก็เทเขาเหมือนกันนะคะ ก็เทเขาเหมือนกัน อืม ในที่นี้ตัวเขาธาตุลมค่อนข้างเด่นค่ะ กุมเมถุนตุลหรือตุลนะคะ ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ หรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันกับคุณก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูสามใบ สามใบนะคะ สำหรับคนโสดนะ ไพ่บอกอะไรบ้าง อืม คุณกับเขาเนี่ยมีเรื่องราวที่เข้มข้นกันมากเลยนะ คุณช่วยเหลือเขามาเยอะมากเลยอะ แล้วมันมีคำสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการสัญญาว่าจะรับผิดชอบโน่นนั่นนี่ หรือการสัญญาว่าจะแต่งงาน จะมั่นหมาย จะรักกันโน่นนั่นนี่ หรืออะไรสักอย่างนึง มันเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นคำสัญญาต่อใจของเราอะ อืม แล้วคุณ support เขามาเยอะมากๆ ฉะนั้น เสียใจตรงนี้กับคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้จริงใจกับเรามากพออะ คุณจะเจอคนที่จะถือร่ม มาในวันที่คุณน่ะต้องเผชิญกับพายุฝนกับความเสียใจอ่ะ คุณจะเจอคนคนเนี้ยที่เขาจะมาแทนที่คนคนนี้แต่ในเวอร์ชั่นที่จริงใจมากกว่า สัญญาณไพ่มาแล้วนะ คนโสด ฉะนั้นการที่คุณจะไป shine bright like a diamond ทำตัวเองให้ดูดีขึ้น มีผลที่ดีผลลัพธ์ที่ดีตามมาแน่นอนนะคะ คนนี้ที่ไม่ทำตามสัญญา คุณจะเจอคนใหม่ที่เขาพร้อมมา support คุณในขณะที่คุณเคย support คนเก่าอะ แต่คุณจะเจอคนใหม่ที่จะ support คุณเหมือนที่คุณเคยกระทำให้คนอื่นมาก่อน และเขาจะทำสัญญานั้นให้เป็นจริง อืม คนใหม่นะ โอเค ทีนี้คนเมื่อกี้แล้วกันนะ คน คนที่เพิ่งมีประเด็นกันไป เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง สิบเหรียญ เอาจริงๆนะ เขาคิดว่าคุณน่ะรักเขามาก คิดว่าคุณน่ะอินกับเขามาก แต่เขาก็ไม่คิดว่าคุณจะเข้มแข็งมากกว่าที่เขาคิด เขาไม่คิดเลยว่าคุณจะเข้มแข็งและคุณจะเด็ดขาดขนาดนี้ ช็อต feel เขาเหมือนกันนะ ช็อต feel แล้วก็ทำให้เขาแปลกใจในตัวคุณมากเลยว่า เฮ้ย คุณไม่สนใจเขาจริงๆเหรอ คุณจะเดินออกไปจริงๆเหรอ จากการที่ไม่คาดคิดอะเนาะ อืม จากการที่ไม่ได้ทำใจมาก่อนน่ะ คิดว่าแบบเออชิลๆจอยๆ สุดท้ายแล้วก็เป็นตัวเขานี่แหละ เสียใจ ตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง แปดถ้วย หมดแล้ว ไม่เหลือ ความรู้สึกอะไรละ ไม่เหลือความรู้สึกอะไรละ สิ่งที่เหลืออยู่คือความผิดหวังในตัวเขา ความเสียใจต่างๆ ถึงแม้จะเคยรักมากแค่ไหน แต่คุณเลือกที่จะเดินออกมาเพื่อตัวคุณเอง คุณรู้สึกว่าคุณรู้แล้วแหละว่า คุณไม่สามารถหยุดคนที่ยังจอยกับชีวิตแบบเนี้ย หรือมองเห็นความรู้สึกคุณเป็นเรื่องสนุกสนาน คุณไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ คุณต้องการทำให้เขาเห็นว่า คุณมีทางไป คุณมีชีวิตที่มีทางไปที่ดีกว่า ที่เขาเคยจินตนาการไว้อะ อืม มันไม่ใช่การล้างแค้น แต่มันเป็นการแบบ ก็ทำให้เห็นเฉยๆ อืม ทำให้เห็นเฉยๆ คุณทุกข์มามากพอแล้วนะคะ คุณทุกข์มามากพอละ บทสรุปแล้วก็ไพ่แนะนำการสูญเสีย มองว่าตัวเขานะคะ ที่สูญเสียคุณ แต่คุณน่ะ แค่สูญเสียกับสิ่งที่มัน มันไม่ได้มีค่าอะไรกับคุณขนาดนั้น คุณตื่นแล้วค่ะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนเก่ง แต่ที่ผ่านมาคุณอาจจะยอมเขาเยอะเกินไป อืม ในวันนี้ทุกอย่าง complete แล้ว จบ complete ความสุขกำลังเริ่มต้นใหม่สำหรับตัวคุณนะคะ โอเค Commitment รอเลยค่ะ เห็นไหมไพ่เมื่อกี้ก็เป็นไพ่แต่งงาน คุณรอคอยอะไรที่มันเป็นการแต่งงานการมั่นหมาย คุณจะได้เจอคนใหม่ที่เป็น soulmate energy เป็น long term happiness เป็นความสุขของคุณจริงๆ ที่ไม่ใช่คนนี้ที่เป็นความสุขที่เหมือนจะเป็นความปลอมอะ อืม เขาคิดว่าคุณน่ะ จะอยู่ในเงื่อนไขของเขา เขาคิดว่าคุณน่ะจะต้องมาง้อเขา จะต้องยื้อเขา จะต้อง beg เขา begging ก็คือเหมือนแบบยื้อเขา ง้อเขา หรือวิ่งตามเขาอะไรอย่างงี้ แต่เขาคิดผิดค่ะ เขาคิดผิดนะคะ คิดผิดหมดเลย อืม Children เขายังเด็กเกินไปค่ะ เขายังเด็กเกินไปกับความสัมพันธ์ที่จะจริงจัง ไม่เกี่ยวกับอายุนะ ไม่เกี่ยวกับอายุนะคะ เด็กเกินไปใน mindset ความคิดในเรื่องราวความรัก แล้วตัวเราอะมีความ innocent แต่เราไม่ได้เด็กแบบนั้นนะ เรามีความแบบ innocent อะ มีความใสบริสุทธิ์จนบางที เขาเอาความใสของคุณเนี่ยมา take advantage คือเอามาเอาเปรียบเรา อืม แต่คนเนี้ย immaturity คือยังไม่โตพอนะคะ สำหรับการจะเป็นคนรักที่ดีนั่นเองเนาะ โอเค แต่คุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดี ฉันก็รอจังหวะนะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย โอเค part คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์นะ เด้งออกมาคือสี่ดาบ ห้าถ้วย The Fool สิบถ้วย แล้วก็สี่เหรียญ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้อยู่ในช่วงของความอ่อนไหว สักหน่อย มันจะเกิดอาการน้อยใจ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูเงียบไปอ่ะ ไม่ตอบข้อความ หายไปเลยนะคะ หายไปเลย หรือตอบก็ตอบแบบไม่ได้ชวนเราคุยอ่ะ ตอบเป็นประโยคปลายปิดอ่ะ ใช่ ค่ะ ครับ อะไรประมาณนั้นแบบ แบบสั้นอ่ะ จนเรารู้สึกว่าจากหน้าไพ่ตัวคุณน่ะ มีการเปรียบเทียบแหละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ฉันทำผิดพลาดอะไรหรือเปล่า คุณกลับรู้สึกผิดเองซะงั้น ว่าแบบที่เขาไม่สนใจที่เขานิ่งไปเนี่ย มันเป็นเพราะตัวคุณหรือเปล่า คุณเลยพยายาม โอเค คุณพยายามที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน พยายามกลับมาอยู่กับปัจจุบัน พยายามปล่อยวาง พยายามไม่ยึดติด พยายามไม่คิดเยอะ พยายามที่จะ โฟกัสที่พลังงานความสุขของตัวคุณ แต่ก็ยังปล่อยวางไม่ได้นะ เหมือนสุดท้ายแล้วคุณก็ยัง <tsk> เก็บมาคิดอะ เหมือนแบบ เรานิ่งไปเขาก็ยังนิ่งอยู่ดีอะ มัน มันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนั้นอะนะ ทีนี้ สถานการณ์ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง? เด็กดาบมาเลย สองถ้วย ห้าดาบ สี่ไม้เท้า อืม เหมือนตอนนี้เขากำลังเดทอยู่กับใครนะ เขากำลังเดทอยู่กับใครบางคน เขาเลยนิ่งไปกับเราอะ อืม นะคะ เขานิ่งไปกับเรา แต่ถามว่าเขาจะหายไปเลยไหม ก็ไม่นะคะ เขาก็ยัง ยังคงคุยกับเราอยู่บ้าง แต่เหมือนเขาอยากจะทุ่มเทหรือมีความโฟกัสกับ กับคนใหม่คนนั้นมากกว่าในฝั่งของเรา อืม นะคะ โอเค สามใบนี้ว่าไงบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุลม โห คุณส่งข้อความไปค่อนข้างเยอะนะ แล้วเขาตอบมาน้อยมาก เขาแอบมีท่าทีแบบ รำนิดๆนะคะ คือคุณอินกับเขามากเลยนะ คุณอินกับเขามาก เดี๋ยวเขาจะกลับมาสนใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงสิบวันนี้ อืม ยังไม่ใช่ช่วงสิบวันนี้ อืม เราอาจจะดีกว่าคนที่กำลังจะ กำลังจะ คอมมิตเมนต์ กับใครสักคน เหมือนตัวเขาอะน่าจะอยู่ในช่วงของการจีบ อืม การจีบ การอาจจะมีโอกาส คอมมิตเมนต์ อนาคต แต่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ทีนี้ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงนะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ อืม เดสามถ้วยแปดเหรียญสี่เหรียญ คือความรู้สึกอะ ในเชิงของความตื่นเต้น ในเชิงชู้สาว ในเชิงความรักอะค่ะ มันหมด มันเหมือนจะเฟด มันไม่มี passion ใน ในด้านนั้นนะคะ แต่เขายังรู้สึกกับคุณดีๆอยู่ คือก็อยากมีคุณไว้อะเนี่ย เขายังไม่อยากปล่อยคุณไป เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะเต็มที่นะคะ แล้วก็ชอบเขามาก เขารู้ข้อนี้ดีนะคะ เขารู้ข้อนี้ดี แต่ในเรื่องของความรู้สึกเชิงความรักอะ มันอะจะลดลงไปเยอะนะคะ มันลดลงไปเยอะ มันเหลือเพียงความรู้สึกว่าคุยไปคุยมาแล้วหมดความตื่นเต้น รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เขาชอบเวลาที่คุณเต็มที่กับเขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่ ที่เป็นความสบายใจให้กับเขาได้ แต่อาจจะไม่ถึงในจุดของความแบบเป็นความรักอะไรอย่างนั้น อืม ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ ฟังแล้วเจ็บจี๊ดนิดนึงนะคะ ใครไหวไปต่อ ใครไม่ไหวก็ปิดคลิปได้เลย ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าเขานิ่งเงียบเกินไปอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเข้าไม่ถึงเขาในบางที และโดยเฉพาะในช่วงนี้เข้าไม่ถึง เหมือนเขามีโซนส่วนตัว จน เหมือนคุณพยายามเข้าไปมันก็เข้าไปไม่ได้อะ มันบอกไม่ถูก มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการมาพูดกันตรงๆว่าเฮ้ยฉันนู่นนั่นนี่ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกได้ว่าเขามีกำแพง เขามีโซนที่ทำให้เราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ คุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปจากก่อนหน้านี้มันดีกว่านี้ ก่อนหน้านี้การพูดคุย ความรู้สึก energy คุณสามารถสัมผัสถึง ถึงบางอย่างเกี่ยวกับเขาได้อะค่ะ จนคุณรู้สึกว่าแล้วฉันต้องทำยังไง ฉันเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือมันผิดที่ฉัน เหมือนตอนเนี้ยคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม ซึ่งเราไม่ต้องโทษตัวเองแบบนั้น นึกออกไหม ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแบบนั้นนะคะ โอเค ไปต่อที่บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ Empress เห็นไหม คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอค่ะ คุณดีพอในแบบของตัวคุณ และคุณดีพอในแบบที่จะมีคนเห็นในจุดนี้ของคุณ อืม นะคะ จะมีคนเห็นในจุดนี้ของคุณ คนคนนี้ยังอยู่ใน friend zone นะ เป็นคนคุยที่อยู่ใน friend zone หรือ ถ้าไม่ได้อยู่ใน friend zone มาก่อน ก็อาจจะ ได้ไปอยู่ในจุดของความแบบเป็น friend zone อืม เพราะดูเหมือนตัวเขา เอ่อ ความรู้สึกในเชิงความรักอะไรเงี้ย มันน่าจะบิวไปไม่ถึงนะคะ เพราะตอนนี้เขาดูแบบสนใจ อะไรอย่างอื่นอยู่นั่นเองนะคะ Sneaky อืม มันก็มีบางอย่างที่ fake profile อะ ก็คือมันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความเป็นเขางูอะนะ ความจริงใจหรือการทุ่มเทมัน มันยังไม่ใช่ภาพที่เราเห็นน่ะ ภาพที่คุณเห็นกับสิ่งที่เขาเป็นน่ะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่สลับกันได้นะ energy ของไพ่สลับระหว่างคุณกับเขาได้นะ บางคนเป็นชาวสอง บางคนไม่ใช่ชาวสอง แต่เอ้ย เป็นสถานการณ์สลับกันอะไรเงี้ย confuse คุณสับสนค่ะ คุณสับสน ตัวเขาก็สับสนกับความรู้สึกที่ ที่มันหายไป ความรู้สึกในเชิงความรักที่มันหายไป เขาก็ตอบไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร อืม อาจจะเพราะว่าเขาสนใจคนใหม่หรืออะไร มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและซับซ้อนของความรู้สึก อืม แต่บางคนในที่ตัวคุณเองก็เหมือนแบบพยายามวิ่งหนีจากความเป็นจริงว่า เฮ้ย สถานการณ์อะไรเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วดูเหมือนเขาอาจจะไม่ได้อินกับเราเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม ว้าย ทริกเกอร์ เด้งออกมา ทริกเกอร์ก็ได้ อืม นี่มองว่าคนคนนี้หรือตัวคุณ energy สลับกันได้ มันเหมือนมี มีพฤติกรรมหรือคำพูดหรืออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่พอคุยกันไปแล้วใช้เวลากันไปแล้วอะทำให้นึกถึงเรื่องราวบางอย่างในอดีตนะคะ คุณอาจจะคล้ายพฤติกรรมบางอย่างของแม่เขาหรือพ่อเขาที่เขาเจอตอนเด็กๆ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่รู้สึกว่าอยู่กับเขาคุยกับเขาแล้วมันมีความอะไรสักอย่างหนึ่งที่คล้ายพ่อหรือแม่ของคุณที่ทำพฤติกรรมที่เป็น เป็น เป็นฟีลที่อาจจะทำให้เป็นสิ่งที่เป็นปมฝังใจในใจคุณก็ได้นะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ สามถ้วย Hermit อืม ช่วงนี้คุณใช้เวลากับเพื่อนกับฝูงเยอะนะ คุณอาจจะมีงานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ พบปะผู้คน อยู่กับตัวเองเยอะมากกว่าที่จะอยู่กับคนรัก หรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันอยู่กันมาจนมีความผูกพันน่ะ แต่ในเชิงอินในเชิงความรักอะ มีความเหินห่างในจุดนี้ จุดนี้นะคะ มีโอกาสที่จะทะเลาะหรือมีปัญหากันในเรื่องที่คุณเนี่ย ไปใช้เวลาข้างนอกมากกว่าใช้เวลากับเขาด้วย อืม เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณไปนอกใจหรือคุณไปทำอะไรที่ไม่โอเคอะไรเงี้ย ซึ่งเถียงสุดใจค่ะ มันไม่ได้มีเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้น อืม ตัวคุณอาจจะเถียงมีการถกเถียงอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้น การไม่ยอมรับบางอย่างและการที่คุณจะต้องมาพิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันไม่ใช่แบบนี้นะ เขากำลังเข้าใจผิดอะไรแบบนั้น ทีนี้เรามาดูฝั่งเขาค่ะ ว่าเป็นยังไง สถานการณ์ความรักในฝั่งเขานะคะ Judgment หนึ่งไม้เท้า Devil หนึ่งไง สองดาบ เลิกคิดไม่ได้ เลิกคิดไม่ได้นะคะ เลิกคิดไม่ได้เลย ว่าการที่คุณไปแฮงเอาท์กับเพื่อนๆ ไปใช้เวลากับเพื่อน แล้วใช้เวลากับตัวคุณเองอะ เขามองว่าคุณจะต้องมีใคร มีคนอื่นแน่ๆ จะมีการไต่สวนเกิดขึ้น การไต่สวนสอบสวน ระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น อืม แล้วเขาไม่ได้เชื่อง่ายๆด้วย คือเขาคิดอะ เขาคิดแล้วเขามโน มโนคิดเชื่อมโยง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปหมด ไปหมดเยอะมากๆนะคะ เนื่องจากตั้งแต่ได้รับรู้ข่าวว่า เฮ้ย คุณไปที่นั่นที่นี่เหรอ อึ้งค่ะ ดูหน้าสิ เธอจะไป ไม่ได้ เราต้องคุยกันหน่อย ฉันไม่สบายใจ นั่นโน่นนี่นั่นต่างๆ อืม เกิดความหึงหวงเกิดขึ้น และเกิดความคิดมาก และรู้สึกว่ามันต้องมี something แน่ๆ ต้องมีเรื่องราว something เกิดขึ้นแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม มันไม่ได้มีเรื่องราวแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่เขาอะคิดไปเอง คิดเยอะ คิดเยอะนะคะ ค่อนข้างคิดมาก อืม มันอาจจะเป็นในลักษณะของสถานที่ที่คุณไปอะ อาจจะเป็นทรงแบบแหล่งมั่วสุมก็ได้นะ เอ่อ พวกแบบว่าสถานที่กลางคืนอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น อืม แล้วเขารู้สึกว่า มันก็มีความเสี่ยงสูงอะไรอย่างเงี้ย อืม ทำให้เขาก็คิดไปไกลต่างๆนานานะคะ แต่เรื่องราวถามว่าเป็นอย่างนั้นไหม มองว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วตัวคุณก็พยายามที่จะพิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่า เออ มันไม่พิสูจน์ความจริงใจอะนะ ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อืม บุคคลที่สามก็เป็นแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตนจริงๆอะ เป็นสิ่งที่เนี่ยล่องลอยนะคะ คิดไปเอง อือฮึ ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ คิดไม่ตก อืม เห็นไหมใบเดิมเลย คิดไม่ตก คุณต้องมีคนอื่นแน่ ฉันตามติดขนาดนี้คุณต้องมีคนอื่นแน่ แล้วเขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ดูดีอะ ยังไงก็ต้องมีคนเข้ามาแน่ๆเลย คุณจะจบกับเขาหรือเปล่าเนี่ย คุณจะทิ้งเขาไปแน่ๆเลยใช่ไหม เพราะคุณไปหลงคนอื่น ไป ไปเรื่อย อืม ไปเรื่อยไปต่างๆนานานะคะ แล้วช่วงนี้คุณจะแข็งใส่เขาไม่ได้นะ แข็งแบบดุดัน ถกเถียงหรือไฟท์อะไรเงี้ยกับเขาไม่ได้ คุณต้องแบบอ่อนให้เขาอย่างเดียว เพราะว่าถ้าคุณไฟท์ขึ้นมาหนักๆ เขาจะมองว่าคุณแก้ตัวนะคะ ร้อนตัวแก้ตัวอะไรแบบนั้นนะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง สองเหรียญ อืม ฉันก็คาดเดาอารมณ์เธอไม่ค่อยทันจริงๆ หน้าไพ่คุณ คุณยังให้ความรักความมั่นใจในความสัมพันธ์อยู่นะ แต่บางทีอะโอเคแหละ คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเขามาก นึกออกไหม แบบไม่ได้ใช้เวลากับเขาเยอะในช่วงนี้นะคะ The Fool คุณอาจจะปล่อยๆ ชิลๆ จอยๆ ว่าคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คงไม่เป็นอะไรหรอก ความ ความปล่อยจอยอะ ความชิลเกินไปบางทีมันเกิดความประมาทเกิดขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราปล่อยทิ้งตัวลงไปเดี๋ยวไม่รู้ข้างล่างคืออะไร เขาอาจจะมีจระเข้งับคุณอยู่ หรืออาจจะเป็นอะไรนะ หนามแหลมใหญ่ๆอะไรเงี้ยร่วงลงไปก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่ฟูกนุ่มๆก็ได้ที่คุณกำลังทิ้งตัวลงไปแบบชิลๆนึกออกไหม อืม ไปต่อค่ะที่บทสรุปแล้วก็ไพ่แนะนำนะคะ อืม สอบสวนแบบเอาจริงเอาจังนะคะ มา discuss กันเลยดีกว่า มันอาจจะยากสักนิดหนึ่งสำหรับตัวเขา เพราะเขารู้สึกว่าเขาก็กังวลน่ะว่าคุณจะทิ้งเขาไปเหมือนกัน ฉะนั้น มัน มันเกิดหลากหลายอารมณ์มากนะ ทั้งความระแวงนะคะ รักก็รัก ระแวงก็ระแวง จะคุยก็กลัวว่าแบบ คุณไม่พอใจคุณจะทิ้งเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการแสดงความชัดเจนค่ะ ทั้งสองคนยังรักกันอยู่ แต่มันเกิดเรื่องราวที่ทำให้เขาเข้าใจแล้วก็คิดไปต่างๆนานาตรงนั้น Commitment ความสัมพันธ์ที่คบกันมานานนะคะ เป็นลักษณะของ Soulmate Energy นะคะ มีเป้าหมายร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ในระยะยาวของความสุขนะ จริงๆความสัมพันธ์เนี้ย แต่มันก็จะมีประเด็นอะไรกันมาบ้างแหละ ชีวิตคนเราอะนะ มันไม่ได้สวยหรูในทุกๆวันอยู่แล้ว มันก็มีอะไรมาเป็นบททดสอบ มาเป็นบทเรียนเป็นเรื่องธรรมดา Family เลิศจะตาย เลิศจะตายนะคะ Building นะคะ คือการสร้างความสัมพันธ์ feeling safe นะ คุณอาจจะต้องทำให้ตัวเขารู้สึกปลอดภัยกว่านี้นิดนึง อืม เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง แบบว่า เฮ้ย แล้วถ้าเขาไปเที่ยวแบบนี้ คุณจะไม่คิดมากหรอ อะไรเงี้ย ก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้น เพิ่มความเชื่อใจในความสัมพันธ์นะคะ Starting a family บางคนเริ่มมีการแบบสร้างครอบครัวใดๆเห็นไหม ไพ่มันพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น อ่ะ มีอีกไหม อีกใบหนึ่ง pregnancy why ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีการเกิดใหม่ มีการเกิดใหม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่บุคคลที่สาม แต่เป็นในเรื่องของการแบบ นี่เห็นไหม เป็นไพ่แบบ โอ้โห เกี่ยวกับครอบครัวหมดเลยอะ ดูสิ บุคคลที่สามที่จะเข้ามาของจริงอะ ก็คือสิ่งที่อยู่ในนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่ในนี้นะ คือบุคคลใหม่ที่กำลังจะได้เกิดขึ้นมา นั่นเองนะคะ เห็นไหม ดูหน้าไพ่สิ อืม นั่นแหละ เขาอาจจะอ่อนไหวง่ายเนื่องจากมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ ฉะนั้นรักษาหัวใจของกันและกันนะคะ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อใจนะ เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยเสมอนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ